มาอัปเดตนะครับโอเล่ จี เค นะครับผมมาอัปเดตแม่น้ำหลังบ้านของของเล่นะครับผมดู ก็เริ่มขึ้นนะครับผมดูทางโค้งนะครับผมมันก็มี น้ำค่อนข้างจะเยอะนะ ดูครับดูน้ำครับ ผมพามาชมน้ำนะครับผม ตรงนั้นเป็นเกาะกลางนะครับผมเกาะกลางเกาะกลางน้ำนะครับผมดูครับผม มันก็เริ่ม ยังไงนะเริ่ม น้ำขึ้นอยู่นะครับผมแต่ก็ยังยังไม่ถึงขั้นที่ที่ที่จะท่วมเกาะกลางนั้นนะครับผม ปกติทุกปีน้ำจะไม่เห็นเกาะกลางนะครับผม น้ำจะเต็มไปหมดนะ นี่ก็ค่อนข้างจะ โอเคนะครับผมเพราะว่าเขื่อนป่าสักได้ระบายน้ำออกมานะครับผม ดูนะครับผมน้ำก็เริ่มเนาะก็ต้องระวังนะครับผม บ้านที่อยู่ใกล้ริมตลิ่งเนี่ยครับผมนี่คือตำบลตาลเดี่ยวนะครับผม ตำบลตาลเดี่ยวนะครับผมดูแม่น้ำนะครับผมดูแม่น้ำ ป่าสักนะครับผม ที่ตำบลตาลเดี่ยวนะครับผมที่อำเภอแก่งคอยนะครับผมจังหวัดสระบุรีนะครับผม มาดูกันนะครับเพราะว่าเป็นยังไงนะครับผมน้ำก็เริ่มขึ้นนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นเห็นไหม มันจะถึงไอ้ต้น ป่าไผ่ตรงนั้นนะครับผมปกติก็ริมมันก็จะอยู่ตรงตรงตรงหญ้าเขียวๆนะครับผมริมขอบตลิ่งนะ นี่ก็เริ่มขึ้นมาขยับขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะแต่ฝั่งนี้มันตลิ่งมันสูงนะครับผมมันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับผมเพราะแถวนี้ตลิ่งจะสูงมากนะครับผมแถวนั้นก็ตลิ่ง จะลาบไปนะครับผมก็ก็จะดูดู ข่าวสารนะครับผมทาง ผู้นำชุมชนนะครับผมเขาจะได้แจ้งให้เราทราบนะครับผมแถวนี้ตลิ่งสูงนะครับผมได้ยืนนี่สูงมากนะครับผม สูงมากนะครับผมถ้าตรงนี้ท่วมก็ ข้างล่างก็คงจะเยอะนะครับผมที่ในตัวจังหวัดคงคงจะจะเยอะนะครับ ลงจากบ้านเล่ก็ตัวจังหวัดสระบุรีแล้วก็อำเภอเสาไห้นะครับผมก็จะไป ท่าลานนะครับผมแถว อยุธยานะครับผมดูนะครับผม ถ้าแถวนี้ถ้าเล่ตรงที่ยืนนะครับแถวเสาไห้ก็คงคงเสาไห้สระบุรีคง น้ำคงท่วมนะครับผมท่วมท่วมค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนี่ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็อยู่ที่เขื่อนพระรามหกนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับผม ก็เขื่อนพระรามหกก็เริ่มระบายน้ำออกนะครับผมลงสู่เจ้าพระยา แล้วก็ไปคลองระพีพัฒน์นะครับผมนี่ครับมามาก็เลยมา มาถ่าย แม่น้ำให้ให้ดูนะครับผมตอน น่าจะหกโมงเย็นนะหกโมงเย็น หกโมงเย็นนะครับผมก็เลยมา อัปเดตให้พี่ๆน้องชมนะครับผมเล่ก็เลิกงานแล้วก็จะได้มาอัปเดต ตรงจุดหลังบ้านเล่นะครับทุกปี แต่ก่อนมันจะท่วมมาถึงหมดเลยนะครับผมแถวนี้นะครับผมเดี๋ยวนี้ก็มี การดูแลการจัดการน้ำที่ค่อนข้างจะดีมากครับผม ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาท่วมแถวนี้นะครับผม ก็เลยมาอัปเดตดูหญ้าเยอะเขียวไปหมดนะครับผมแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้มา มาถ่ายทอดให้พี่ๆน้องชมนานแล้วเนาะ ก็เลย <coughs> ก็เลยมา มาอัปเดตให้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 ชมนะครับผมอัปเดตให้ชม เนาะเมื่อตอนแรกว่าจะมาอัปเดตวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็เลย กลัวไม่ว่าง อืม พาพี่น้องเข้ามาชมแม่น้ำวันนี้ก่อนเนาะครับผม ถ้า มีเหตุการณ์ที่น้ำขึ้นเยอะจริงๆนะครับผมนี่ก็จะมา มาถ่ายทอดให้พี่ๆน้องชมนะครับผมนี่ก็ยัง <coughs> ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมยังไม่เท่าไหร่ ก็เลยมา อัปเดต ให้ให้ชมนะครับผมดูให้ชม แม่น้ำก็ไหลค่อนข้างจะแรงนะครับผมน้ำไหลค่อนข้างจะแรงนะครับผม น้ำไหลค่อนข้างจะแรงนะครับผมไป นู่นนะครับไปสระบุรี ไปอำเภอเสาไห้นะครับเข้าตัวเมืองแล้วก็ไปเสาไห้ แล้วไปแถวเขื่อนพระรามหกนะครับผม นู่นที่ได้เคยถ่ายที่วัดนั่นก็ไปไปเส้นนี้นะครับผมเส้นนู่นนะครับผม เลยโค้งไปนะครับผมที่วัดสองวัดที่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับผม นี่ก็ไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็ไป เข้าอำเภอเมืองนะครับผมเข้าอำเภอเมืองสระบุรีนะครับผมเข้าอำเภอเมืองสระบุรีแล้วก็ ไปเสาไห้แล้วก็ไปเขื่อนพระรามหกนะครับผมเขื่อนพระรามหก ก็ประมาณนี้เนาะเลยก็มาอัปเดต ข่าวสาร น้ำป่าสักนะครับผมเขื่อนเขาก็ปล่อยมาเรื่อยนะครับผมเพราะว่า เพราะว่าน้ำจากเพชรบูรณ์ เออจากเลยแล้วก็เพชรบูรณ์ยัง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 หนักอยู่นะครับผมเขาก็เลย ปล่อยน้ำมา เพื่อให้น้ำจากเลยแล้วก็เพชรบูรณ์มาเก็บไว้นะครับผมกลัว น้ำมาเยอะไปถ้าปล่อยทีเดียวมันก็จะทำให้ให้ชาวบ้านอยู่ข้างล่างจะเดือดร้อนเนาะเขาเป็นเขาจัดการน้ำได้ได้ดีมากนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ดูนะครับดูน้ำเนาะมันก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณนี้นะเรียกว่าน่าจะอยู่ประมาณที่ที่ได้เห็น เดี๋ยววันหลังมันก็เราจะมีจุดตรงป่าไผ่นะครับผมวันหลังเลยก็จะมา มาอัปเดตให้ดูว่ามันจะเข้าถึงป่าไผ่ไหมนะครับผมก็รอรอรับชมนะครับผมว่าจะเข้าถึงป่าไผ่ไหมนะครับผมเลก็จะมาถ่ายทำ ถ่ายทอดให้พี่ๆน้องชมเนาะว่าว่าน้ำขนาดไหนเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ